ใส่ได้เลยครับแต่เราออกนะครับ
เงยหน้าขึ้นนะครับ
ไม่ครับห้ามคอนะครับเอาออกเลยเอาออกเลยครับเอาออกครับเอาออกเลยเอาออกครับเอาออกเอาออกครับพี่
วางเลยครับ
เอาออกไม่ครับ
เอาออกครับ
ยกครับยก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 เลยครับยกเลยยกเลย ยกด่วนครับยกด่วน สาธุสาธุ สแกนเลยครับกู้ภัยสแกนให้ผมหน่อย
ต้องไปภารกิจต่อในโรงเรียนแล้วนะฮะเดี๋ยวให้คุณวิเนี่ยดำเนินการต่อนะฮะ
ยกเลยครับยกเลยยกเลยครับ
ขอบคุณมากคุณวิ
โอเคครับยกเลย ยกครับยก
สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับบรรยากาศไลฟ์สดยามเช้านะครับ
ยกยกยกเลยยกเลย ยกเลยครับยกเลย
เงยหน้าขึ้นครับเงยหน้าขึ้นครับ
ฝากประชาสัมพันธ์นะครับน้องอาสาขอความกรุณางดถ่ายรูปให้พี่น้องประชาชนนะครับถ้าขอหนึ่งคนอีกคนคนที่สองก็จัดตามมาเรื่อยๆนะครับ
เดี๋ยวยกครับเดี๋ยวยก
เออใช้ของพี่ใช่โอ้โชคดี เงยหน้าขึ้นครับจับน้ำครับคุณยายจับน้ำครับจับน้ำครับ
เตรียมยกเลยนะครับเตรียมยกเลยนะครับ
แต่น้ำมันเป็นสิริมงคลได้นะคะน้ำในแพ็คแกะได้เลยนะคะขวดสองขวดนะคะแต่น้ำมันเป็นสิริมงคลได้นะคะน้ำในแพ็คแกะได้เลยนะคะเดี๋ยววางไว้เดี๋ยวจะสามเก็บ
ด้านหน้าเปิดข้างนิดนึงนะครับไลฟ์สดด้านหน้าเปิดข้างนะครับสองคนเนี่ยครับตั้งแต่ชุดขาวนะครับเปิดข้างออกอีกนิดนึงครับขอบคุณครับ
จับน้ำครับ
ปู่พอแล้วนะคะเป็นสิริมงคล
ยกเลยครับยกเลยยกเลย นั่งตัวตรงยกเลยครับ
น้ำในแพ็คแกะได้เลยนะคะพวงมาลัยกลับมาบูชาได้เลยค่ะ
เงยหน้าขึ้นครับเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นยืดขึ้นครับ เงยหน้าขึ้นครับเงยหน้าขึ้นครับยืดขึ้นครับยืดขึ้น
ได้นะคะน้ำในแพ็คแกะได้เลยนะคะ
ยกครับเตรียมยกเลยครับเตรียมยกเลย
หยุดคนรถติดหมดเลย
ปิดถนน
เตรียมยกครับเตรียมยก
ข้างหน้าปิดถนนนะ
ยกเลยครับยกเลย อ่ายกเลยครับพอแล้วครับยกเลยครับยกยกครับยก
น้ำแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะน้ำในแพ็คแกะได้เลยนะคะ
จับน้ำครับจับน้ำครับจับน้ำ
มงคลนะคะแกะได้เลยค่ะ น้ำในแพ็คแกะได้เลยนะคะ น้ำที่หลวงปู่เคาะแล้วเป็นสิริมงคลนะคะ แกะได้เลยค่ะ
เตรียมยกครับเตรียมยก
ยกครับจับยกครับจับยกครับเงยหน้าขึ้นครับเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น ครับเงยหน้าขึ้นครับสาธุครับ
ยกนะครับยกน้ำถวายครับยกน้ำถวาย
เปิดข้างหน่อยครับเปิดข้างหน่อยนะครับ
น้ำที่หลวงปู่เคาะแล้วแกะไปเป็นสิริมงคลนะคะ
เงยหน้าขึ้นครับเงยหน้าขึ้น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 ครับไม่ต้องก้มครับ
ยกถวายเลยครับยกถวายเลยยกน้ำถวายครับยกน้ำถวาย
น้ำที่หลวงปู่เคาะแล้วเป็นสิริมงคลนะคะแกะไปเป็นแกะไปเป็นสิริมงคล
พี่ก๊อฟครับพี่ก๊อฟ
น้องถ่ายรูปนั่งลงครับถ่ายรูปนั่ง
ได้นะคะ
ออกไลฟ์
แกะ
ลงครับ
สดด้าน
น้ำไปเป็น
ถ่ายรูป
หน้าออก
สิริมงคลได้นะคะ
นั่งลงนั่งลงครับนั่งลงถ่ายรูปนั่งลงครับ
ยกเลยครับยกเลย ยกรอหลวงตาเลยครับยกถวายเลยครับ ยกเลยครับคุณแม่ยกเลยครับถวายไหมครับถวายยกของถวายก่อนครับ
ถวายไหมครับ ถวายจับของครับ
เปิดกว้างๆเผื่อพี่น้องประชาชนด้านหน้าจะได้ถ่ายรูปได้ด้วยนะครับ
อ่ายกน้ำก่อนครับยกน้ำถวายหลวงตาครับยกเลยครับยกเลยยกเลยไม่ต้องรอครับยกเลย
จับจับจับลูกจับเออ เงยหน้าขึ้นครับเงยหน้าขึ้นครับยืดครับยืดขึ้นครับหลวงตาจะไม่ก้มครับ
เอานั่งลงครับนั่งลงกระเป๋าออกกระเป๋าออก
ไม่รับนะครับกระเป๋า กระเป๋าสตางค์กุญแจสิ่งของมีค่าทุกอย่างนะครับห้ามโดยเด็ดขาดนะครับ
เอายกรอเลยครับยกน้ำรอเลยครับ
ยกเลยครับยกไม่ต้องก้มนะครับคุณยายไม่ต้องก้มนะครับยืดตัวตรงๆยืดตัวตรงๆ
ยืดครับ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  น้ำผึ้งนะครับ